ในอดีตกาลนานมาแล้ว ยังมีพระราชาผู้ทรงธรรมพระนามว่า พระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองใหญ่ นครพาราณสี เมืองนี้รุ่งเรืองด้วยธรรมะและความดี มีพระราชโอรสถึงหนึ่งร้อยพระองค์ และพระราชโอรสองค์เล็กสุด คือพระโพธิสัตว์ ผู้มีจิตเปี่ยมด้วยปัญญาและเมตตาแต่เยาว์วัย ครั้นเมื่อพระโพธิสัตว์เจริญวัย ทรงได้รับโอกาสอันสำคัญจากพระราชบิดาให้ถวายภัตตาหารแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าหลายองค์ที่มาพำนักยังพระราชวัง พระโพธิสัตว์ทรงกระทำหน้าที่ไวยาวัจกรด้วยความนอบน้อมและศรัทธายิ่ง ไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่วันเดียว วันหนึ่ง พระโพธิสัตว์ทรงเกิดความคิดขึ้นว่า เราจะได้เป็นกษัตริย์สืบทอดราชบัลลังก์จากพระราชบิดาหรือไม่หนอ